จุดมุ่งหมายของการเดินทางของเราในทริปนี้นะครับก็คือการท่องเที่ยวสู่สถานที่ที่เรียกได้ว่ามันคือที่สุดที่เรียกได้ว่าที่สุดของจังหวัดที่สุดของความสูงที่สุดของน้ำตกและที่สุดของเมืองศรีวิไลจะให้ไปไหนได้ก็ต้องที่นี่ครับผมชัยเมียงเชียงใหม่เจ้า
มุ่งหน้าสู่เชียงใหม่
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเรากำลังเดินทางไปที่เชียงใหม่กันเป็นไงพี่ๆนั่งกันสบายหรือเปล่า
สบายมาก
สบายมากเลยอ่ะที่วางแก้วชอบมากเยอะ
เนาะที่วางแก้วช่ำ
ใช่
มีมีอุ่นตูดด้วยนะอุ่นตูด
ๆอุ้ย
เฮ้ยเย็นก็มีนะแบบเย็นก็มี
เราจะบอกว่าภายในอ่ะดีไซน์อย่างพรีเมียมเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเชียงใหม่กันทุกคนระยะทางประมาณหกร้อยกิโลเมตรกับรถ crossover สุดหรูนะครับผมอย่าง Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นะครับภายในเนี่ยพรีเมียมสุดๆนั่งสบายมากเราเนี่ยมากันห้าคนเนาะพร้อมกับอุปกรณ์กล้องอีกเพียบบอกเลยว่าสามารถใส่ได้แบบสบายๆเลยครับผมไปกันครับมุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ มาครับทุกคนได้ตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่จะไปน้ำตกแม่ยะนะครับก็ต้องมาที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับผมนี่ได้ตั๋วมาแล้วนะครับค่าบริการเนี่ยก็จะเป็นผู้ใหญ่หกสิบบาทและสำหรับเด็กเนี่ยก็จะสามสิบบาทนะครับผมแล้วก็ในส่วนของใครที่เอารถมาเนี่ยก็จะมีค่ารถอีกสามสิบนะครับนอกจากที่เราจะมาซื้อตั๋วแบบนี้เนี่ยในแอป คิว คิว ทุกคนเราก็สามารถมาจองเป็น e-ticket ได้นะครับผมนี่เข้าไปที่อุทยานแห่งชาติแล้วก็อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์แล้วก็สามารถซื้อผ่านนี้ได้เลยนะครับผมนี่เป็นไงไฮเทคซะด้วยนะครับได้ตั๋วแล้วไปลุยกันต่อเลย
ก็มาถึงกันแล้วนะครับกับบริเวณทางเข้าไปยังน้ำตกแม่ยะบริเวณรอบๆเนี่ยก็มีพ่อค้าแม่ค้าเปิดร้านขายของกันด้วยเดี๋ยวจอดรถกันก่อนแล้วก็เดินเข้าไปข้างในกัน
จากที่จอดรถนะครับที่มันจะเป็น feel เหมือนศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินมาประมาณครึ่งทางสามร้อยเมตรเราก็จะเจอกับนี่เริ่มเป็นน้ำตกแล้วครับผมสวยๆแบบนี้เลยยิ่งเราเดินเข้ามาเนี่ยอากาศก็ยิ่งเย็นสบายมากเลยนะครับไปอีกครึ่งทางลุยกันต่อ ถึงแล้วนะครับทุกคนกับน้ำตกแม่ยะนะครับน้ำตกที่ขึ้นชื่อว่าสวยเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเรียกได้ว่าใครมาเชียงใหม่เนี่ยต้องมาชมภาพที่มีความสวยงามแบบนี้เลยคือผมชอบมากนะมันจะมีความเป็นแบบน้ำตกลงมาเป็นชั้นๆแถมข้างในทุกคนอากาศเย็นสบายมากคือใครที่มาเนี่ยผมรับประกันได้เลยว่าได้รูปกลับไปแบบลงโซเชียลสวยๆอย่างแน่นอนนะครับผมนี่เราก็พาไปไหนเดี๋ยวถ่ายรูปกันซะหน่อยนะ
น้ำตกแม่ยะนะครับตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เป็นน้ำตกที่สวยงามมากอลังการอันดับต้นๆของไทยเลย และสายน้ำของน้ำตกแม่ยะที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะครับมีต้นน้ำเกิดมาจากลำห้วยหลายสายด้วยกันทั้งขุนลำห้วยแม่ยะห้วยหลวง ห้วยห้อม ห้วยปางตองห้วยหมู ห้วยยะน้อยแล้วก็จะไหลลงมาบรรจบกันที่ลำน้ำแม่กลางก่อนที่จะไหลลงสู่อำเภอจอมทองไปบรรจบกันที่ลำน้ำปิงซึ่งสายน้ำจากลำห้วยแม่ยะนั้นเนี่ยทุกคนจะตกจากหน้าผาสูงชันไหลลงมาเรื่อยๆประมาณสามสิบสองชั้นสูงประมาณสองร้อยแปดสิบเมตรเพราะว่าสายน้ำตกเนี่ยจะกว้างไปถึงหนึ่งร้อยเมตรเหมือนกับม่านน้ำแล้วก็จะไหลลงไปรวมกันที่แอ่งน้ำด้านล่างบริเวณรอบๆน้ำตกแม่ยะก็จะเป็นป่าไม้พันธุ์ไม้ร่มรื่นถ้าใครอยากมากางเต็นท์นอนก็สามารถมากางได้นะครับผมแต่ต้องติดต่อกับเจ้าหน้าที่อุทยานก่อนนะครับ ถ้าใครที่อยากจะลงเล่นน้ำที่นี่เขาก็มีห้องน้ำให้บริการด้วยนะครับ ชมความสวยงามของน้ำตกแม่ยะไปแล้ว เดี๋ยวที่ต่อไปผมจะพาทุกคนไปชมที่สุดของสถาปัตยกรรมแห่งล้านนาอย่างวัดอรัญญวาส เป็นวัดที่มีความสวยงามสะดุดตาอย่างมากกับโลหะปราสาทพระธาตุศรีเมืองปง ตั้งอยู่ท่ามกลางทัศนียภาพอันสวยงามของขุนเขา ซึ่งวัดนี้เนี่ยจะสร้างขึ้นมาประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบหก ถือเป็นวัดที่มีความสำคัญอีกแห่งหนึ่งเลย ในแง่ของประวัติศาสตร์ของอาณาจักรล้านนา แน่นอนว่าไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ พระธาตุเจดีย์ศรีเมืองปง โลหะปราสาททิพยวิมานคำแห่งเมืองล้านนาเป็นโลหะปราสาทแห่งที่สี่ของโลก ตัวปราสาทที่ตกแต่งด้วยสีขาว ตัดกับสีทองของโลหะดูสวยงามมากทุกคน และก็โดดเด่นอยู่บนยอดเขา สร้างครอบพระธาตุศรีเมืองปง ที่มีอายุหลายร้อยปี ส่วนใครอยากจะขึ้นไปชมความสวยงามก็สามารถเดินขึ้นบันไดไปได้ แต่ผมเนี่ยก็ขอขับรถขึ้นไปดีกว่านะครับ สบายกว่า เดินไปเนี่ยน่าจะไม่ไหว ระยะทางที่ขับขึ้นไปเนี่ยก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเอง ทีมเกาะล้อพาเที่ยวก็ได้เอาบุญมาฝากทุกคนกันด้วยนะครับ ผมได้มีโอกาสได้คุยกับเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้ ซึ่งทางเจ้าอาวาสเขาก็ได้บอกว่าโลหะปราสาทพระธาตุศรีเมืองปง ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยเกิดจากความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคณะสงฆ์และชาวบ้าน เส้นทางที่ขึ้นมาแต่ก่อนเนี่ยยังไม่มีถนนทางขึ้น ชาวบ้านและคณะสงฆ์ต่างก็ต้องช่วยกันสร้างขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนได้เข้าไปกราบไหว้พระธาตุศรีเมืองปงกันครับ ใครอยากจะมาชมความสวยงามของเจดีย์โลหะปราสาทแห่งนี้ก็มากันได้นะครับผมที่วัดอรัญญวาสอยู่ไม่ไกลจากอำเภอเมืองเชียงใหม่ด้วย ใครพักในเมืองนะผมบอกเลยว่าสามารถมาเที่ยวชมจิตรกรรมฝาผนังสวยๆและเจดีย์แห่งประวัติศาสตร์อาณาจักรล้านนา วันนี้เที่ยวกันมาครึ่งวันแล้ว เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาของอร่อยๆทานกันครับผม แล้วก็พักผ่อนสบายๆกับที่พักสวยๆกลางเมืองเชียงใหม่อย่าง LunarMansionHote มาถึงกันแล้วนะครับที่ LunarMansionHote ที่นี่นอกจากจะเป็นที่พักแล้วเขายังมีร้านอาหารอร่อยๆอีกด้วย ก่อนที่จะพาไปชมที่พัก ผมจะพาทุกคนไปพูดคุยกับพี่เอกันก่อนนะครับผม พี่เอเนี่ยเป็นเจ้าของ LunarMansionHote ครับ
ก็ห้องพักที่นี่มีเจ็ดห้องนะครับ แต่ละห้องนี้เป็นแบบไม่เหมือนกันเลยสักห้อง
อืม
แล้วก็พักเป็นสไตล์แบบว่าค่อนข้างจะจีนผสมผสานล้านนาหน่อยนึง
อ๋อแต่ว่าสวยนะการตกแต่งนี่คือแบบว่าผมชอบมากเลยมีความแนว
ครับ ครับครับก็คือถ้าอยากจะได้อะไรที่ รู้สึกอารมณ์แบบรีสอร์ทแต่ยังอยู่ในเมืองไม่ไกลเมืองนัก ก็ที่นี่ตอบโจทย์ครับ เพราะมีแค่เจ็ดห้อง
แล้วผมดูจากวิวดูจากสถานที่นี่คือ private เลยนะครับมากันกับครอบครัวเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ครับขายขายความเป็น private ครับผม
นี
ใช่ครับผมครับแล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
่ แล้ว อุ้ย
นะครับห้องราคาต่ำสุดสตาร์ทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเองแพงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
สองพัน กว่าบาทนะครับ
คุ้มมาก
ราคานี้ all day breakfast หมายความว่าคุณมาพักเนี่ยคุณกินกี่โมงก็ได้ทานอาหารเช้ากี่โมงก็ได้ทานในห้องก็ได้
อืม โอ
มินิบาร์แกน้ไม่ทานเอากลับบ้านไปได้เลย
โอ้
ใช่ครับรวมหมดแล้ว
อันนี้เป็นความพิเศษเลยนะที่แบบว่าแตกต่างจากที่อื่น
ครับ
คือแบบใครที่ตื่นสายเนี่ยคือตอบโจทย์เลยที่นี่กินตอนไหนก็ได้คุณจะตื่นตอนเย็นก็ได้
ครับ ครับ ครับครับ
<laughs> ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับผมอ่ะขอ
ครับ
แนะนำหน่อยได้ไหมครับว่าคร่าวๆเนี่ยห้องพักจะมีกี่แบบยังไงบ้างครับ
ห้องพักมีจริงๆมีทั้งหมดสี่ type room แต่ละแบบเนี่ยแต่ละ type room เนี่ย การตกแต่งไม่เหมือนกันเลย
ครับ
แตกต่างกันทุกห้องอีกทีหนึ่ง
อ่ะก็ต้องลองดูกันอีกทีนะครับ
ครับแล้วห้องที่นี่ค่อนข้างใหญ่ ไซส์อยู่ประมาณเล็กสุดน่าจะประมาณหกสิบตารางเมตร โดยประมาณเนาะผมจำรายละเอียดคร่าวๆไม่ได้ใหญ่สุดประมาณเก้าสิบ
อืม
เก้าสิบราคาห้องไม่ สองพัน กว่าบาทคุณผมว่าหาเชียงใหม่ยากที่อยู่ใกล้ขนาดนี้
อืม เนี่ยทุกคนผมบอกเลยนะทั้งสระว่ายน้ำที่ทุกคนได้โซนล็อบบี้โซน
อืม
reception ทุกอย่างเนี่ยคือหรูมากแล้วห้องพักเนี่ยคือดีมากๆเลยทุกคนและราคาเนี่ยก็คือคุ้มค่าด้วยแถมยังอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะครับแหมคุ้มจริงๆแล้วนอกจากที่พักแล้วเนี่ยยังมีเป็นในส่วนของภัตตาคารอาหารด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรามีภัตตาคารอาหารชื่อ Tubtimrestaurant เปิดมาตั้งแต่ปีสองห้าสองสามเดี๋ยวลองเข้าไปทานดูแกไปทานดูเดี๋ยวแนะนำอาหารให้
อืม ได้ครับผม
ร้านเคยอยู่ที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสมาก่อนลูกค้าส่วนใหญ่เป็นจีนมาเลจีนสิงคโปร์
อ่า แสดงว่าเป็นอาหารจีนใช่ไหมครับ
อาหารจีนครับอาหารจีนที่ นาน่าจะหาทานรสชาตินี้ได้ยาก เพราะว่าเป็นจีนทางใต้จีนแท้ๆนะค่รับ
อืม นี
เปิดมา สี่สิบ กว่าปีแล้ว แล้วย้ายมาอยู่เชียงใหม่
ครับ จุดเด่นนี่ก็คือเหมือนที่พี่เอกบอกก่อนอันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าจะมีความแบบคนแบบว่าที่ชอบกินอาหารจีนเนาะอาจจะกินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่
มันจะต้องสั่งแบบจานใหญ่มากๆอ่ะแล้วต้องมาแชร์กับคนในครอบครัวแล้วทีนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะรวมพวกรวมฝูงมันทีมันยาก
ใช่ใช่ ครับ
อยากไปกินคนเดียวคือที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีเป็น
ครับ
portion เล็กๆให้ด้วย
ครับใช่ครับที่นี่ตอบโจทย์ครับเพราะว่า คอนเซปต์ของร้านอาหารจีนก็คือเป็นอาหารจีนที่มาคนเดียวก็ทานได้
อ่า
เราขายอาหารจีน portion เล็ก คุณมาคนเดียวเนี่ยอย่างปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วเราเนี่ยเราขายอยู่ที่ประมาณแปดสิบกรัม
อืม
ใช่คุณมาคนเดียวเนี่ยคุณทานทานได้ สามสี่ อย่างสบายๆ
อ่า
ใช่ครับ
ขออย่างสุดท้ายแล้วครับมีเมนูแนะนำอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะแวะไปกินแล้ว
เมนูแนะนำเดี๋ยวลองไปทานดูนะครับวันนี้พี่ให้เขาทำเมนูนี้ให้กินสุกี้โบราณ
อืม
เอ่อสุกี้โบราณเนี่ยน้ำจิ้มเราทำจากเต้าหู้ยี้
ครับ
นะครับส่วนเครื่องหมักทำกับเต้าเจี้ยวจริงๆหาที่กรุงเทพก็หาทานได้ยากแล้วนะครับแล้วก็มีเมนูที่เป็นทั้งเมนูกวางตุ้งไหหนานเสฉวนกุ๊กช็อปก็ยังมีลองไปดูในเมนูได้ครับผมครับ
อืม ได้ครับเดี๋ยว
ค่อนข้างหลากหลายครับ
งั้นเดี๋ยวผมขอรบกวนไปทดลองหน่อยครับว่ามันจะ
ได้ครับยินดีครับตามสบายครับขอบคุณน้องแกนมากครับ
ดีสมคำล่ำลือหรือเปล่าขอบคุณมากครับ ทุกคนครับผมบอกเลยว่าเมนูร้านทับทิมภัตตาคารเนี่ยมีเยอะมากหลากหลายสุดๆเลยนะคือแต่ละอย่างเนี่ยน่ากินจริงๆทุกคนและตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังมีในส่วนของโปรโมชั่นด้วยถ้าทุกคนเนี่ยสั่งสุกี้โบราณหม้อใหญ่ๆแบบนี้ทางร้านเนี่ยก็จะแถมเมนูอาหารให้ฟรีไปอีกหนึ่งเมนูก็อยู่ที่ว่าทุกคนเนี่ยจะเลือกทานอะไรนะครับและอย่างที่เห็นเลยนี่ก็คือเมนูหมูกรอบๆนะครับนี่หมูกรอบฮ่องกงเป็ดย่างเต้าหู้ทอดทรงเครื่องและถึงเวลาที่ผมรอคอยแล้วครับนั่นก็คือการกินสุกี้โบราณซึ่งเป็นเมนูหาทานยากเพราะกระบวนการของสูตรเต้าเจี้ยวบดแล้วน้ำจิ้มเต้าหู้ค่อนข้างจะยุ่งยากและใช้เวลาทุกคนแต่ว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์มากของสุกี้สไตล์ไหหลำนะครับวิธีการกินเนี่ยก็คือการนำเนื้อสัตว์เต้าเจี้ยวหมักแล้วก็ไข่คลุกเคล้าให้เข้ากันและก็เทลงในหม้อสุกี้ทีเดียวโดยน้ำซุปที่เข้มข้นหอมอร่อยจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดเต้าหู้ยี้แบบนี้ บอกเลยว่ากินคนเดียวมันจะเหงาไปหน่อยทุกคนเราก็ต้องเรียกทีมงานมากินด้วยนะครับนี่ใครสนใจก็สามารถเข้ามาทานกันได้กับร้านทับทิมภัตตาคาร และถ้ามาเชียงใหม่ก็ต้องมาพักที่นี่เลยครับ LunarMansion นั่นเอง
และทริปท่องเที่ยวเชียงใหม่ยังไม่จบ เพราะว่าผมเนี่ยจะพาทุกคนไปชมหมอกยามเช้าที่แม่ริม และซิ่งรถโกคาร์ทชาวม้งรอชมกันได้เลย
ก็ล้อไปเที่ยวด้วยกันไหม จะเหนือจะใต้เธอไปด้วยกันไหม มีเธอกับฉันอยู่ในทุกๆเรื่องราว การเดินทางที่ไม่เหงา แค่มีเธอกับฉัน ก็ล้อไปเที่ยวด้วยกันไหม